บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่15เดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง ความกรุณาที่มองไม่เห็น และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญ และก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่9ถึง10นะครับ พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่9ถึง10ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่คนแห่งพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลว่า เพราะคนซีเรียกำลังยกลงไปที่นั่น และพระราชาแห่งอิสราเอล ทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ซึ่งคนแห่งพระเจ้าบอกให้ ท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละพระองค์จึงทรงระวังตัวได้ที่นั่นมิใช่เพียงครั้งสองครั้ง คุณผู้ฟังครับ นอกเหนือจากเหล่าทูตสวรรค์ที่บรรยายในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่9ถึง17พระคัมภีร์ตอนอื่นๆยังพูดถึงการปกป้อง และงานของทูตสวรรค์อย่างเช่น กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ทรงเห็นชายที่สี่ที่ดูคล้ายคลึงกับองค์เทพบุตร อยู่ในเตาไฟที่ร้อนจัดกับชัดรักเมชากและอาเบดเนโกนะครับหลังจากที่พระเยซูทรงมีชัยชนะต่อการล่อลวงของมารซาตาน เหล่าทูตสวรรค์ก็มาและปรนนิบัติพระองค์ ขณะที่พระคริสต์ทรงทนทุกข์โดยถูกตรึงบนกางเขน ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่พระองค์ช่วยชูกำลังพระองค์นะครับพระเยซูตรัสสิ่งนี้เพื่อให้เราระลึกถึงการปกป้องและการดูแลของพระเจ้าว่า แท้จริงแล้วพระองค์สามารถเรียกทูตสวรรค์12กองเพื่อลงมาช่วยพระองค์ ซึ่งทูตสวรรค์เป็นวิญญาณผู้ปรนนิบัติซึ่งพระเจ้าทรงส่งไปรับใช้บรรดาผู้ที่จะได้รับความรอดเป็นมรดก คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในชีวิต เราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูเราอยู่ และไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ใบหน้านั้นปรากฏอยู่ที่นั่นตลอดเวลาแต่ไม่มีใครรู้แต่เมื่อเซอร์โจชัวเลนอน ได้วาดภาพการเสียชีวิตของพระคาร์ดินัลแห่ง โบฟอร์ตในปีค.ศ. 1789 เขาได้ใส่ใบหน้าของปีศาจไว้ในความมืดด้านหลังชายที่กำลังจะตาย เลนอน ได้วาดภาพจากฉากที่บรรยายไว้ในบทละครของเชคสเปียร์ ที่กล่าวถึงการปรากฏตัวของปีศาจจอมยุ่งได้อย่างแม่นยำ แต่บางคนไม่ชอบที่เขาตีความตามตัวอักษร หลังจากเสียชีวิตในปีค.ศ. 1792 ใบหน้าของปีศาจ ก็ถูกวาดทับและ ถูกลืมไป การอนุรักษ์งานศิลปะเมื่อไม่นานมานี้ได้เผยให้เห็นใบหน้าของปีศาจภายใต้การวาดทับ และการเคลือบเงาไว้หลายชั้น คุณผู้ฟังครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงความเป็นจริงฝ่ายวิญญาณรอบตัวที่ตามองไม่เห็น อันเป็นที่ซึ่งพระเจ้าทรงปกป้องด้วยอำนาจสูงสุด นะครับเมื่อเอลีชาถูกปิดล้อมด้วยกองทัพพร้อมกับม้าและรถรบของศัตรู คนรับใช้ของเอลีชาก็ตกใจกลัวและถามว่า เราจะทำอย่างไรดี เอลีชาตอบว่าฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วท่านก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็น ทันใดนั้นคนรับใช้ก็ได้เห็นและดูเถิด ที่ภูเขาก็เต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงอยู่รอบเอลิชา คุณผู้ฟังครับ เหล่าม้าและรถรบเพลิงทำให้รู้ว่ามีทูตสวรรค์อยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องเอลิชา นี่เป็นหนึ่งในพระวจนะหลายตอนซึ่งยืนยันถึงความจริงที่ปลอบประโลมใจว่าพระเจ้าทรงเฝ้าคุ้มกันเราในโลกที่อันตรายคอยดักซุ่มอยู่ และสงครามฝ่ายวิญญาณที่โหมกระหน่ำ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม ช่างเป็นการดีเหลือเกินที่รู้ว่าไม่มีสิ่งใดกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลย และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด และใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงมีวิธีในการดูแลคุณอย่างไรบ้าง และ คุณจะขอบพระคุณพระองค์ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ไม่มีสิ่งใด ทำให้ข้าพระองค์แยกขาดจากความรักที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ในพระเยซูได้ เพราะเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงขอถวายคำสรรเสริญแด่พระองค์ แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับต้องการติดต่อมายังสำนักงานผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงกรุณา ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ ดวงตาก็โรยแรง ไปด้วยความระทม จิตใจและร่างกายร่วงโรย ข้าถูกลืมเหมือนคนตาย ไม่มีใครใส่ใจ ดังภาชนะที่มันแตกสลาย ได้ยินเสียงคำนินทา จากผู้คนมากมายแต่ข้าจะวางใจ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ ทรงสะสมความดี ให้ผู้ที่ยำเกรง ทรงซ่อนเขาอยู่ในพระพลา ข้าแต่พ พระยาเวห์ อย่าให้ข้าต้องอายโปรดทรงช่วยให้ข้าพ้นภัย วันเวลาที่ข้ามี อยู่ใน พระหัตถ์ โปรดทรงช่วยข้าให้รอดการข่มเหง ขอพระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงเหนือข้า โปรดทรงช่วยข้าด้วยรักพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์